ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์
อะไรบ้างนักเรียนรู้จักไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
จริง
ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับผม
ผ้ารองสระใช่ไหมคะเด็กๆรู้จักไหมคะ ผ้ารองสระเราเอาไว้ตรงไหนคะ
คอ
เราเอาไว้ตรงที่คอใช่ไหม เวลาเราสระผมนี่นะคะเราก็ใส่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีที่แปะนักเรียนก็แปะตรงนี้เอาไว้รองอะไรคะ
รองคอ
รองคอไว้สระผมป้องกันอะไรไม่ให้น้ำ
เสื้อ
เข้าไปในเสื้อนะคะผ้าพอเราใส่ที่รองเสร็จแล้วเราก็ผ้ารองด้วยใช่ไหมคะ จะได้ไม่เปื้อนเสื้อเรานะคะเสื้อเราจะได้ไม่เปียก ที่สำคัญก็คือ
สาม
แชมพูนะคะสระกี่ครั้งคะแชมพู
สามครั้ง
2 ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าหัวเราหัวลูกค้ามันๆใช่ไหมเราก็3 ครั้งได้ใช่ไหมคะแชมพู
1 2 ครั้ง
พอเราสระเสร็จแล้ว2 ครั้งตามด้วย
ครีมนวด
ครีมนวดผม
ดูจากน้ำนะสังเกตจากน้ำ โอ้สีเขียว สีเขียว สะอาดไหมยังไม่สะอาดเลยครูยังเห็นน้ำอยู่เลยล้างอีก เดี๋ยวครูล้างให้เติมใช้อีกรอบนึงก็ได้แต่ว่าถ้าเราล้างเองสะอาดก็ดี ครูจะได้ไม่ต้อง
หัวสาม
เช็คอีกรอบนึง
เป็นขาเป้า เป็นขาเป้าผม ไปเตรียมตัวให้
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไม่รวมเลย
ดูเพื่อนดูเนี่ย ถ้าไปข้างนอกไปทำตาแล้วแล้วที่เวลา
ถ้าคิดว่าไม่มีน้ำมันเดี๋ยวคุณจะเช็คอีกรอบนะทีนี้ดูวิธีการ ล้างเสร็จแล้วจะดูวิธีการ คลุมผ้า วิธีการคลีผ้าม้วนทรงนี้หันหน้าลูกค้านี่นะเราก็คลี่ผ้าออกมาเหมือนเดิมเราก็เช็ดก่อนเช็ดถูเช็ดหน้าลูกค้า พลิกซ้ายพลิกขวา เช็ดเหมือนเดิม การคลีผ้า ม้วนใช่ไหม เหน็บไว้ตรงนี้ เราอุปกรณ์ได้ เมื่อครูไดนี่ไปแล้วใช่ไหม จะถอดช่อต่อไปออกระวางอุปกรณ์ก็ได้วางลง มาดู ลงมา
ไม่ใช่
ที่ถอดลงมาเลยถอดลงมาใส่นี้ใส่ข้างล่าง
แล้วต่อไป
แล้วก็แบ่งอีกช่อหนึ่ง แบ่งอีกช่อหนึ่ง วิธีจับหวี แบ่งอีกช่อหนึ่งแบ่งลักษณะนี้ จับไดร์กับแปรงเปียก เราหวีลงมาก่อนเราเอาไดร์แปรงเนี่ยหวี พอได้ทรงแล้วเราก็แปรงเปียกดำเนินการเป่าเลย หวีจับโคนลูกจับโคน ที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้